สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Real Playing Game ณบรรยากาศที่เงียบสงบผิดปกติ สตีฟ แบทเทีย มหาเศรษฐีสูงวัย ที่กำลังจะตายจากโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เขาได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิต ด้วยความสิ้นหวังและไร้ซึ่งศรัทธา ความรู้สึกที่ไร้จุดหมายทำให้เขาตัดขาดจากโลกภายนอก จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้รับข้อเสนอจากบริษัท RPG ที่เชี่ยวชาญ ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่เสมือนจริง พวกเขาได้เสนอทางรอดให้กับสตีฟ โดยให้เขามีชีวิตใหม่ในร่างของหนุ่มสาว บริษัท RPG ได้อธิบายถึงโครงการพิเศษ ที่มีชื่อเรียกว่า Real Playing Game มันคือเทคโนโลยีสุดล้ำของพวกเขา ที่สามารถถ่ายโอนจิตวิญญาณของผู้เข้าร่วม ไปอยู่ร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งร่างกายเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังมีความอ่อนเยาว์และหล่อเหลาเอาการ เสมือนร่างกายที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มีเงื่อนไขเดียวที่น่าตกใจก็คือ ผู้เข้าร่วมจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในร่างใหม่เป็นเวลา 10 วัน ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริง และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะรอดชีวิตออกมาได้ สตีฟก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ ไม่ใช่เพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงหนีความตาย แต่เพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป ชีวิตของเขาเป็นเพียงเงาที่ค่อยๆจางหายเลือนไป และนี่ก็เป็นโอกาสสุดท้าย ที่เขาจะได้รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากเซ็นสัญญา และเข้ารับการผ่าตัดโอนจิตสำนึก สตีฟตื่นขึ้นมาในร่างของชายหนุ่ม ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แบบ ราวกับเทพเจ้า กล้ามเนื้อของเขากระชับ ผิวหนังที่เปล่งปลั่ง และความรู้สึกที่กระปรี้กระเปร่า ที่เขานั้นลืมไปนานมากแล้ว เขานั้นรู้สึกตื่นเต้นกับร่างใหม่เป็นอย่างมาก แต่เมื่อสตีฟและผู้เข้าร่วมอีก 9 คน ตื่นขึ้นมาพร้อมกันในสถานที่ที่เรียกว่าเกม ซึ่งมันก็เป็นป่าที่รกร้าง แต่ทว่ากลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความอันตรายที่คาดไม่ถึง ในขณะที่เขากำลังสำรวจพื้นที่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน เขาจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาป้องกันตัว แต่กลับเป็นผู้เข้าแข่งหมายเลข2 เธอถามด้วยความสงสัยว่า นายรู้หรือเปล่าว่าที่นี่ที่ไหน สตีฟก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน และในทันใดนั้นเองสายตาของหญิงสาว ก็เหลือบไปเห็นก้อนหินในมือของเขา มันก็เลยทำให้เธอรู้สึกหวาดระแวง เธอจึงถามต่อด้วยความสงสัยว่า แล้วรู้หรือเปล่าว่าตัวเองเป็นใครและมาที่นี่ได้อย่างไร สตีฟเขาบอกว่าเขารู้ แต่เขาไม่รู้เรื่องของคนอื่น จากนั้นเขาก็ค่อยๆวางก้อนหินลง และแนะนำให้พวกเขาหาทางออกจากสถานที่นี้ด้วยกัน และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้เจอกับผู้แข่งขันอีก2คน นั่นก็คือหมายเลข3และหมายเลข4 ทั้งคู่กำลังเผชิญหน้ากัน โดยหมายเลข3กำลังถือไม้อยู่ในมือ และขู่ห้ามทุกคนไม่ให้เข้าใกล้เธอ ซึ่งหมายเลข2ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขามาร่วมด้วยกัน แต่หมายเลข3ก็ไม่ฟังก่อนจะวิ่งหนีไป ในขณะเดียวกัน หมายเลข5ที่อยู่ใกล้ๆก็แอบเข้าร่วมกลุ่มอย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นทุกคนจึงวิ่งไปที่ทางต้นเสียงและในไม่ช้าก็ได้เจอกับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข6ที่กำลังนอนครวญครางด้วยความเจ็บปวดโดยเขาได้บอกว่าถูกผู้หญิงบ้าคนหนึ่งทำร้ายคนทั้งกลุ่มก็เลยช่วยทำแผลให้กับเขาก่อนจะตัดสินใจกลับไปที่อาคารร้างเพื่อค้นหาเบาะแสและทางออกในสถานที่แห่งนี้ไม่นานหลังจากนั้นผู้เข้าแข่งขันที่เหลือก็มารวมตัวกันหมายเลข7เป็นชายหนุ่มชาวเอเชีย หมายเลข8เป็นชายหนุ่มผมบรอนซ์ตาสีฟ้าหมายเลข9เป็นหญิงสาวผิวขาวผมตรง และหมายเลข10ก็เป็นหญิงสาวผมหยิกพวกเขาทั้งหมดตัดสินใจ จะมุ่งหน้าไปยังอาคารที่สูงที่สุดโดยหวังว่าจะพบกับเบาะแสอะไรบางอย่างในความลับของสถานีนี้ก็เป็นได้แต่พอมาถึงพวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบกับภาพฉายเฮโลแกรมของมิสเตอร์ชางที่แนะนำว่าตัวเองเป็นผู้ดูแลเกมนี้และเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่าพวกเขากำลังอยู่ในโลกที่เสมือนจริง เนื่องจากร่างกายที่พวกเขาอาศัยอยู่ไม่ใช่ร่างจริงเพราะร่างของพวกเขาเป็นเพียงผู้สูงอายุที่ใกล้ตายเท่านั้นและแน่นอนว่าการที่พวกเขา ได้เข้ามาอยู่ในร่างของหนุ่มสาวเหล่านี้ได้เพราะพวกเขาไม่ใช่คนแก่ธรรมดาแต่เป็นพวกมหาเศรษฐีที่มีเงินเหลือใช้ พวกเขาก็เลยยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเกมนี้และอีกเหตุผลหนึ่งก็เพื่อ จะได้สัมผัสกับความเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหลังจากนั้นมิสเตอร์ชางก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคน คนแรกก็คือหลีเหมิงมหาเศรษฐีชาวจีนที่เป็นอดีตเจ้าของบริษัท KBG คนที่2โบริสเจ้าพ่อรัสเซียคนที่3เคทดาราฮอลลีวูดคนที่4คาร์ลอสเศรษฐีเพลย์บอยโคลัมเบีย คนที่5ยัสมินนักร้องชื่อดัง คนที่6อลิสเจ้าหญิงแห่งนอร์เวย์คนที่7สตีฟมหาเศรษฐีที่ติดท็อป10ของโลกคนที่8มาเรีย นักร้องเลสเบี้ยนผู้ลึกลับคนที่9จอร์จดารานักบอล คนที่10โอคอร์ดผู้นำฝ่ายเผด็จการชาวแอฟริกัน และภาพฉายเฮโลแกรมของแต่ละคนก็ปรากฏขึ้นเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง และบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดเมื่อมิสเตอร์ชาง ได้ประกาศกฎของเกมว่ามีเพียงคนเดียวที่จะรอดชีวิตออกไปจากที่นี่โดยในทุกๆ1ชั่วโมงหนึ่งในพวกเขาจะต้องมีคนตายแต่ถ้าหากไม่มีใครตายเกมก็จะสุ่มกำจัดผู้เล่นแทน และเพื่อความสนุกของพวกเขา พวกเขาจะสามารถฆ่าใครก็ได้และเพื่อความสนุกของเกมพวกเขาจะสามารถฆ่าได้ก็ต่อเมื่อรู้ว่าใครคือตัวจริงที่อยู่ในร่างที่จะฆ่าเท่านั้นการคาดเดาตัวตนของเพศและเชื้อชาติอาจจะเป็นกับดักที่อันตรายเพราะในความเป็นจริงแล้วมีผู้หญิงเพียง4คนแต่ในเกมกลับมีถึง5คน และหากพวกเขาระบุตัวตนไม่ถูกต้อง คนที่จะตายก็คือพวกเขาเองหลังจากประกาศเริ่มเกมภาพฉายเฮโลแกรมของเขาก็ได้หายไป ปล่อยให้ผู้เข้าร่วมยืนงงอยู่ท่ามกลางเฮโลแกรมที่ยังคงเด่นอยู่ในห้องนั้น และมันก็ส่งผลให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวงเมื่อความกลัวเริ่มถาโถมเข้ามา ทั้งกลุ่มก็เลยตัดสินใจหาทางออกจากเกาะร้างแห่งนี้แต่ทันทีที่ออกจากอาคารแล้วเดินผ่านป่าพวกเขาก็พบว่ามีกำแพงสูงล้อมรอบเอาไว้อยู่หมายเลข5ก็เลยเสนอว่างั้นให้ลองปีนข้ามกำแพงไปดูเผื่อว่าพวกเขาจะได้ออกจากที่นี่เพราะกำแพงมันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แต่ทว่าสตีฟกลับรีบหยุดหมายเลข5เอาไว้ก่อนจะหักกิ่งไม้แล้ววางมันไปที่กำแพงและแน่นอนว่าสัญชาตญาณของเขาไม่เคยผิดพลาดเมื่อกิ่งไม้นั้นถูกเผาไหม้จนเป็นถ่านเพราะกำแพงมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงปกคลุมเอาไว้เหล่าผู้รอดชีวิตจึงสรุปกันว่ารอจนกว่าจะครบ1ชั่วโมงเพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไปและเพื่อให้แน่ใจว่าเกมนี้จะกำจัดผู้เข้าร่วมหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่การหลอกล่อเท่านั้นระหว่างรอเวลา1ชั่วโมงทุกคนก็ได้แยกย้ายออกไปทำหน้าที่ของตัวเองส่วนหมายเลข8ก็ได้จูบกับหมายเลข5อย่างเผ็ดร้อนไกลกับสระว่ายน้ำที่ถูกทิ้งร้างและในขณะที่สตีฟอยู่กับหมายเลข2ซึ่งทั้งคู่ก็คอยจับตาดูสถานการณ์อย่างหวาดระแวงอีกด้านหนึ่งของอาณานิคม หมายเลข9และหมายเลข10ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่กำลังเดินเลียบกำแพงและกำลังจูบกันแต่ไม่นานหมายเลข10ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเธอเริ่มสงสัยว่าคนที่เธอกำลังจูบด้วยเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่าด้วยความกังวลเธอจึงแกล้งถามศัพท์แสลงที่เฉพาะเลสเบี้ยนเท่านั้นที่เข้าใจ ซึ่งคำถามนั้นของเธอก็ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดเมื่อหมายเลข9ไม่สามารถตอบคำถามได้หมายเลข10ก็เลยผลักเธอไปที่กำแพงไฟฟ้าทำให้เธอเสียชีวิตในทันทีในขณะเดียวกันสตีฟกับหมายเลข2ที่เฝ้าดูเหตุการณ์จากระยะไกล ก็รู้ว่าการฆ่าครั้งแรกของเกมได้เริ่มขึ้นแล้วส่วนหมายเลข10ก็รีบกลับไปที่ตึกสูงเพื่อเก็บเฮโลแกรมเพราะเธอได้เดาตัวตนที่แท้จริง ของผู้เข้าแข่งขันหมายเลข9ได้ถูกต้อง ซึ่งเขาก็คือจอร์จดารานักบอลที่ปลอมตัวมาอยู่ในร่างของผู้หญิงและหลังจากนั้นไม่นานผู้เข้าร่วมทุกคนก็กลับมารวมตัวกันที่ห้องเฮโลแกรมแต่บรรยากาศมันกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวงเมื่อหมายเลข10แกล้งทำไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าวอลตันแต่สตีฟกับหมายเลข2ก็ได้ช่วยกันปกปิดความจริงนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย และเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเรื่องราวจึงจบลงชั่วคราวทุกคนก็เลยแยกย้ายกันออกไป แต่ในใจของหมายเลข10ตอนนี้เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เธอหันไปมองหมายเลข3แล้วเดินไปพูดคุยกับเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความเลวเธอบอกกับหมายเลข3ว่าเธอสามารถไว้ใจได้ ซึ่งมันก็ทำให้หมายเลข3ตกหลุมพรางความเชื่อใจโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกันหมายเลข6ก็ได้เห็นร่างของหมายเลข9ที่ไหม้เกรียมอยู่ที่กำแพงซึ่งความตายอันน่าสยดสยองนี้มันก็ทำให้เขาหวาดกลัวจนตัดสินใจลงมือเองเพราะถ้าเขาไม่ยอมฆ่าคนอื่นคนอื่นก็จะฆ่าเขาแทนหมายเลข6ได้คว้าก้อนหิน แล้วมุ่งหน้าไปยังอาคารเฮโลแกรมที่มีหมายเลข4หมายเลข5และหมายเลข8กำลังคุยกันอยู่เขาแอบเข้าไปด้านหลังแล้วจับหมายเลข8เป็นตัวประกันเพราะก่อนหน้านี้เขาเห็นหมายเลข5กับหมายเลข8แอบมี something กันอยู่ก็เลยเดาว่าพวกเขาอาจจะแลกเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงกันไปแล้วหมายเลข6ก็เลยบังคับให้หมายเลข5เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข8แต่แทนที่หมายเลข5จะตื่นตระหนกและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขากลับดูสงบเสงี่ยมอย่างน่าประหลาดและก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำนั่นทำให้หมายเลข9โกรธเขาก็เลยลากหมายเลข8ไปที่หน้าเฮโลแกรมและเริ่มด่าว่าเธอเป็นใคร โดยสังเกตจากการที่ผ่านมาว่าเธอมักจะอยู่ใกล้กับผู้ชายที่แข็งแรงและดูปกป้องเธอได้ก็เลยเดาว่าเธอน่าจะเป็นผู้หญิงขี้หึงและคนคนนั้นก็คือแคทดาราฮอลลีวูดทันทีที่เขามั่นใจเขาก็จัดการกับหมายเลข8ทันทีแต่หลังจากที่เขาเอื้อมมือไปสัมผัสกับเฮโลแกรมของแคทเขาก็พบว่าตัวเองนั้นเดาผิดและทันใดนั่นเองร่างของเขาก็ถูกไฟฟ้าช็อตแล้วก็ตายไปทันทีหลังจากที่หมายเลข6ตายไปแล้วตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข8ก็ถูกเปิดเผยซึ่งเขาก็คือยาสมินศิลปินผู้ลึกลับซึ่งตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข6ก็คือโอคอตผู้นำฝ่ายเผด็จการชาวแอฟริกันเมื่อเริ่มมีคนตายมากขึ้นความตึงเครียดก็มากขึ้นเช่นกันสตีฟหมายเลข2ที่อยู่ด้วยกันในอาคารพวกเขาก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์ต่อกันและใกล้ชิดกันจนเผลอใจมีอะไรลึกซึ้งพอสตีฟหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าหมายเลข2ก็ถือโอกาสจัดการกับเขาแต่สตีฟก็ตื่นขึ้นมาได้จังหวะเขาก็เลยลุกขึ้นมาต่อสู้กับหมายเลข2การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและไม่นานเขาก็เป็นฝ่ายได้เปรียบเขาได้ผลักเธอลงไปในบ่อน้ำใกล้ๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่ และหลังจากนั้นไม่นานหมายเลข2ก็ได้เงียบหายจากไปแม้ว่าจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สตีฟก็ไปที่ห้องเฮโลแกรมเพื่อเดาตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข2ซึ่งเขาก็ได้สันนิษฐานว่าหมายเลข2ก็คือแคทดาราฮอลลีวูดด้วยเหตุผลที่ว่าเธอดูหยาบคายและชินกับการถูกเอาอกเอาใจซึ่งเป็นนิสัยเฉพาะคนดังที่มีหน้ามีตาในสังคมเท่านั้น แล้วก็โชคดีที่เขาเดาถูกในขณะเดียวกันหมายเลข3กับหมายเลข10ทั้งคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่เมื่อหมายเลข10พยายามบีบคอคู่หูของเธอแต่หมายเลข3ก็ไม่ยอมและพยายามดิ้นรนจนหลุดพ้นจากหมายเลข10ได้สำเร็จแถมยังทำให้แขนหมายเลข10บาดเจ็บด้วยพอรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้หมายเลข10ก็รีบกลับไปที่ห้องเฮโลแกรมที่มีหนุ่มชาวเอเชียซ่อนอยู่เขาออกมาเผชิญหน้ากับเธอพร้อมกับเปิดเผยว่าเขารู้ว่าเธอคือคนฆ่าดาราฟุตบอลแต่หมายเลข10ก็ไม่ยอมให้ตัวเองถูกจับได้เธอนั้นพยายามหาข้อแก้ตัวแต่เขาก็ไม่ฟัง และกำจัดเธอด้วยการผลักตกลงไปจากชั้น2หลังจากนั้นชาวหนุ่มเอเชีย ก็เลิกเฮโลแกรมของเธอได้อย่างถูกต้องซึ่งตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข10ก็คือนักร้องเลสเบี้ยนผู้ลึกลับและหลังจากนั้นไม่นานสมาชิกที่เหลือก็มารวมตัวกันใกล้สระว่ายน้ำพวกเขาตกลงกันว่าจะไม่ทำอะไรจนกว่าเวลาจะหมดลงแต่แล้วความสงบสุขนี้ก็อยู่ได้เพียงไม่นานเมื่อหมายเลข7ประกาศว่า เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของหมายเลข3แล้วแต่ก็ไม่ยอมบอกว่ารู้ได้ยังไง ซึ่งสายตาที่แน่วแน่ของเขาได้บอกว่าเขามั่นใจในสิ่งที่รู้มากหลังจากนั้นเขาก็รีบไล่ตามเธอไปทันทีในขณะที่คนอื่นๆเฝ้าดูอยู่จากระยะไกลหมายเลข3ก็เลยวิ่งหนีไปในอาคารเพื่อที่จะซ่อนตัวซึ่งเธอก็พยายามหนีไปซ่อนตัวในมุมเล็กๆก่อนจะพบว่ามีกล่องลึกลับที่เขียนว่าโบนัสซ่อนอยู่ทันทีที่เธอเปิดกล่องเธอก็ได้เจอกับปืนและกระสุน9นัดที่อยู่ในนั้นเมื่อสบโอกาสเธอก็รีบใส่กระสุนแล้วก็ออกมาเผชิญหน้ากับหมายเลข7ในขณะเดียวกันที่สระว่ายน้ำสตีฟหมายเลข4และหมายเลข5แกกำลังปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดแต่ทว่าในทันใดนั่นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นจากอาคารเฮโลแกรมด้วยความสงสัยและความตื่นตัวหมายเลข4ก็เลยมุ่งหน้าออกไปอย่างไม่รอช้าในขณะที่สตีฟกับหมายเลข5ก็ค่อยๆเดินตามไปอย่างระมัดระวัง ทางด้านของอาคารหมายเลข3ก็ยิงหนุ่มชาวเอเชียเข้าที่ท้องเนื่องจากเธอไม่แน่ใจในตัวตนของเขาเธอก็เลยปล่อยให้เขามีชีวิตรอดไปก่อน หลังจากนั้นเธอก็รีบออกจากอาคารเพื่อไล่กำจัดคนที่เหลือหมายเลข4ที่วิ่งนำหน้าคนอื่นมา ก็ได้รีบซ่อนตัวอยู่ตรงบันได ก่อนที่หมายเลข3จะสังเกตเห็นในขณะที่หมายเลข3กำลังเอื้อมมือไปทำอะไรบางอย่างหมายเลข7ที่บาดเจ็บสาหัสก็ตะโกนใส่เธอเขาฝืนตัวเองลุกขึ้นมาแม้จะเสียเลือดเป็นอย่างมากจากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองโดยการกระโดดลงมาจากอาคารซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หมายเลข3ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เคร่งเครียดเพราะเธอจะต้องเดาให้ถูกภายใน15นาที ว่าหมายเลข7นั้นคือใคร ไม่อย่างนั้นเธอก็จะต้องตายไปด้วยหมายเลข3ก็เลยรีบกลับไปในอาคารแต่เธอก็ดันถูกหมายเลข4ดักโจมตีเขานั้นแย่งปืนเธอมาได้แต่แทนที่จะฆ่าเธอเขากลับยื่นข้อเสนอให้เธอมาจูบกับเขาแต่หมายเลข3ก็ปฏิเสธปืนที่เขาถืออยู่มันไม่มีกระสุนเพราะเธอใส่กระสุนไว้นัดเดียวจากนั้นเธอก็ฉวยโอกาสในช่วงที่เขาเสียสมาธิคว้าแท่งเหล็กจัดการเขาจนตายหลังจากนั้นไม่นานพอสตีฟกับหมายเลข5มาถึงพวกเขาก็ได้พบกับศพหมายเลข4ที่นอนอยู่ไกลๆสตีฟจึงรีบคว้าปืนขึ้นมาแต่ทันใดนั่นเองหมายเลข3ก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วบอกว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่มีกระสุน หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปยังเฮโลแกรมด้วยความมั่นใจ เพราะเธอรู้ว่าหมายเลข4ก็คือคาร์ลอสเศรษฐีเพลย์บอยโคลัมเบีย ในระหว่างที่หมายเลข3กำลังกดเลือกเฮโลแกรมที่ถูกต้องสตีฟก็วิ่งหนีไป เพราะเขารู้ดีว่านี่คือเกมสุดท้ายส่วนหมายเลข5เองก็ไม่รอช้ารีบคว้าแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆตามสตีฟไป ทั้งสองเผชิญหน้ากันอีกครั้งที่บ่อน้ำจากนั้นสตีฟก็เริ่มใช้ทักษะการเกลี้ยกล่อมและชักชวนหมายเลข5ให้รอจนกว่าเวลาจะหมดเพื่อไม่ให้เกิดการนองเลือดและร่วมกันหาทางออกอย่างสันติพร้อมกับโยนปืนลงไปในบ่อน้ำแล้วขอให้หมายเลข5ทำแบบเดียวกันหลังจากคิดไตร่ตรองอยู่สักครู่หมายเลข5ก็ตัดสินใจทิ้งอาวุธตามสตีฟโดยที่ไม่รู้เลยว่า สตีฟได้แอบซ่อนเศษแก้วไว้ในกระเป๋าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสังหารที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทันทีที่หมายเลข5หันหลังสตีฟก็ไม่รอช้าเขาใช้ขวดที่ซ่อนอยู่ปลิดชีพหมายเลข5อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่ห้องเฮโลแกรมและเดาได้อย่างถูกต้องว่าหมายเลข5ก็คือโบริสเจ้าพ่อรัสเซีย ต่อมาสตีฟก็ออกตามหาหมายเลข3ที่หนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่าและใช้ทักษะในการโน้มน้าวใจ พยายามเกลี้ยกล่อมให้หมายเลข3ผ่อนคลายและสนุกไปกับช่วงเวลาที่เหลือในขณะที่เวลากำลังนับถอยหลังทั้งสองก็เริ่มจูบกันเพื่อลืมเรื่องราวทั้งหมดแล้วตายไปพร้อมกันแต่พอหมายเลข3ลดการป้องกันตัวลงสตีฟก็จัดการที่คอของเธอเขาจึงกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้และตัวตนที่หมายเลข3ก็ถูกเปิดเผยว่าเธอคืออลิสเจ้าหญิงแห่งนอร์เวย์หลังจากออกมาจากโปรแกรมเสมือนสตีฟก็ได้กลับคืนสู่ร่างชราของเขาอีกครั้งปิดประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความสูญเสีย ในระหว่างที่กำลังเตรียมตัวกลับคฤหาสน์สตีฟก็ได้มองไปที่กระจกแต่แทนที่เขาจะได้เห็นภาพของชายแก่ที่ใกล้ตายเขากลับเห็นชายหนุ่มที่สะท้อนกลับมาและนั่นก็เป็นสัญญาณชัดเจนที่แสดงว่าตอนนี้สตีฟได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งแม้ว่าเขาจะมีอายุมากแล้วก็ตามแต่ความกระหายในชีวิตที่เคยจางหายไป มันกลับลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งในใจของเขา และหนังก็ตัดจบลงแบบนี้ครับ